ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @NBA222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @NBA222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจาน JNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 30 มีนาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาครับมีทั้งหมด 10 คู่ครับในเช้าวันพฤหัสบดีครับ และอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเป็นการพบกันระหว่างฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับเปิดบ้านเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ 6 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของม้าศึกดัลลัสมาริสครับโดยโค้ชของฟิลาเดลเฟียคือด็อกริเวอร์สและโค้ชของดัลลัสครับคือเจสันคิดครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดของฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้มา 3 เกมรวดโดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างเดนเวอร์นักเก็ตครับแต่วันนั้นไม่มีทางด้านโจเอลบีดครับก็แพ้ไปตามสภาพครับ 111-116 ครับ โดยได้เจ้าหนูไทริสแม็กซี่กดไป 29 แต้ม 4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับเสริมด้วยทางด้านตัวสำรองอย่างพอลรีดครับ 16 แต้ม 9 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับและโทเบียสแฮร์ริส 16 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายฟิลาเดลเฟียครับก็สู้เดนเวอร์นักเก็ตไม่ได้ครับ ข้ามไปดูผลงานของดัลลัสมาริดกันบ้างครับ หลังจากที่แพ้มาหลายเกมรวดเลยนะฮะก็กลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จครับเหนืออินเดียนาเพเซอร์ 127-104 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นครับเป็นลูก้าดอนชิกเหมือนเดิมครับ 25 แต้ม 7 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับ ส่วนทางด้านไครีเออร์วิงครับก็ยังเล่นไม่ค่อยออกครับทำได้แค่ 16 แต้มเท่านั้นครับกับ 3 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับและทิมฮาร์เวย์จูเนียร์ช่วยเสริมอีก 13 แต้ม 2 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายครับดัลลัสชนะอินเดียนาไปแบบสบายๆครับเอาละฮะมาพูดถึงผู้เล่นในเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ ผู้เล่นจากการคาดการณ์เท่านั้นนะครับฟิลาเดลเฟีย 76ers ครับวันนี้ก็น่าจะใช้ point guard เป็นทางด้านเดียนโทนี่เมลตันครับเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนก็ยังอาจจะลงสนามไม่ได้ครับส่วนไทริสแม็กซี่ยืนในตำแหน่ง shooting guard โทเบียสแฮร์ริสครับยืนในตำแหน่ง small forward เหมือนเดิมครับ PJ ทักเกอร์ครับก็ช่วยเกมรับครับในตำแหน่ง power forward ครับ ส่วนมหาเทพโจเอมบิดครับถ้าลงสนามได้ก็ยืนเซนเตอร์คุมวงในเหมือนเดิมครับคอยรีบาวใต้แป้นและชูตระยะใกล้ครับ ส่วนดัลลัสมาริดครับก็น่าจะมาชุดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับเนื่องจากผลการแข่งขันในเกมนี้สำคัญจริงครับลูก้าดอนชิกนำทีมแน่นอนในตำแหน่ง point guard ส่วนมหาเทพไครีเออร์วิงครับยืนในตำแหน่ง shooting guard และในตำแหน่ง small forward ครับเป็นหน้าที่ของทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับช่วยทั้งรุกและรับครับสำหรับริกกี้บุลล็อกครับก็ยืนในตำแหน่ง power forward เหมือนเดิมครับ ส่วนทางด้านเซนเตอร์คุมวงในครับดัลลัสมาริดวันนี้น่าจะใช้ทางด้านดไวท์พาเวลครับยืนคุมวงในนะฮะเอาละฮะไปดูผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างครับฟิลาเดลเฟีย 76er ครับก็ต้องเช็ควันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับสำหรับทางด้านเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับ แต่ผมเดาใจด็อกริเวอร์สครับไม่มีความจำเป็นต้องเข็นลงสนามเป็นตัวจริงครับส่วนดัลลัสมาริดครับก็น่าจะมีแค่แม็กซี่เคลเบอร์เท่านั้นครับสถานะเป็น day to day ครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับโดยในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับ 3 ของสายตะวันออกอย่างฟิลาเดลเฟีย 76er ชนะ 49 แพ้ 26 ส่วนดัลลัสมาริดครับทีมอันดับ 11 ของสายตะวันตกครับช่วงหลังเล่นแย่มากครับอันดับร่วงลงมาเยอะครับชนะได้แค่ 37 เกมแพ้ไปถึง 39 เกมครับเกมนี้มีความสำคัญกับทางด้านดัลลัสมาริดมากกว่าฟิลาเดลเฟียครับเนื่องจากทางด้านเจ้าบ้านเองครับก็มีอันดับค่อนข้างจะนิ่งเลยนะฮะน่าจะจบได้ในอันดับที่ 3 ครับก็ได้ไปเพลย์ออฟอย่างแน่นอนครับส่วนสถานการณ์ของดัลลัสค่อนข้างมินเมมากๆครับ โจเอล เอมบิดครับถ้าได้ลงสนามวันนี้ครับก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 33.3 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 55% จะได้ดวลกับเจ้าลูก้าดอนชิกครับมหาเทพเหมือนกันครับ 32.9 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 50% ครับถ้าได้ลงสนามทั้งคู่ครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าดูสุดๆอยู่แล้วครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูทัศนะของจารย์เจในเกมใหญ่เกมนี้ครับฟิลาเดลเฟียเจอกับดัลลัสมาริดครับแน่นอนครับผลงานในฤดูกาลนี้ครับฟิลาเดลเฟียดูดีกว่าดัลลัสอยู่แล้วครับแต่ก็ประมาทดัลลัสมาริดไม่ได้ครับมีสตาร์ดังถึง 2 คนคือลูก้ากับทางด้านไครีครับถ้า 2 คนนี้เล่นออกเมื่อไหร่นะฮะก็พลิกล็อกได้เสมอครับเกมนี้ครับแม้ฟิลาเดลเฟียจะดูดีกว่าครับแต่ผมชอบมวยรองมากกว่าครับถ้าดัลลัสแพ้วันนี้คงแพ้ไม่เกิน 6 แต้มครับกัดฟันเลือกดัลลัสมาริดครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @NBA222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @NBA222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ